วันนี้จะพามาดูนะครับคำถามคาใจของคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะครับว่าทำไมน้องอยู่ป .5 ป .6 แล้วน้องตีโจทย์เลขไม่ออกสักทีนะครับง่ายๆเลยครับเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับร้อยละ 99% นะครับส่วนใหญ่แล้วเด็กมักจะท่อง keyword ครับคำถามคือ keyword คืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ คำว่าแบ่งครับ น้องจะท่องนะครับแบ่งคือหารครับนะครับหรือรวมครับคือบวกครับเหลือนะฮะ คือลบครับนี่คือสิ่งที่ปัจจุบันนะครับเด็กส่วนใหญ่แล้วท่องครับคำถามคือเอ้ามันก็ถูกนี่แบ่งคือหารรวมคือบวกเหลือคือลบมันไม่ดียังไง keyword แบบนี้ไม่ดีตรงไหนนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับไล่ขึ้นมานะครับยกตัวอย่างโจทย์ให้ดู2ข้อนี้ครับ แบ่งขนมให้เด็ก10คนคนละ2ชิ้นนะครับต้องมีขนมกี่ชิ้นนะครับเราผู้ใหญ่เนี่ยฮะเรารู้อยู่แล้วนะครับมันคือ10คูณ2นะครับแต่เด็กไม่รู้เรื่องนะครับเด็กท่อง keyword มานะครับนี่ค่ะคุณแม่นะครับนี่ครับคุณพ่อแบ่งครับหารครับเพราะฉะนั้นข้อนี้10หาร2ครับเรียบร้อยนะครับเจ๊งไปตามระเบียบนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับคือข้อเสียของการท่อง keyword แบบแรกนะครับ เอามาต่อครับนะฮะบางคนบอกว่านี่ครับโจทย์ข้อนี้ครับขายขนมไป15ชิ้นเหลือขนม10ชิ้นเดิมมีขนมกี่ชิ้นนะฮะอยากรู้ว่าเดิมมีขนมกี่ชิ้นนะครับ เด็กเจอ keyword ทันทีครับเหลือครับท่องมาแต่ไกลนะฮะเหลือคือลบครับ15ลบ10ครับได้5ทันทีนะครับเรียบร้อยนะครับและปัญหานี้มันจะลามต่อครับเมื่อเจอโจทย์2ชั้นเมื่อไหร่น้องตีโจทย์ไม่ออกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องแก้ด้วยการให้น้องเลิกท่องนะครับและเปลี่ยนมาใช้การทำความเข้าใจนะครับนั่นคือนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบวกนะครับนั่นคือการเพิ่มขึ้นแบบครั้งเดียวนะฮะ นี่คือหัวใจครับให้น้องอ่านให้เข้าใจครับว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นแบบครั้งเดียวหรือเปล่านะครับเรื่องของการลบครับนั่นคือหัวใจคือการลดลงครับ ลดลงแบบทีละครั้งหรือครั้งเดียวครับนี่คือเรื่องของการลบครับ คูณคืออะไรนะฮะคูณคือเพิ่มหลายครั้งครับ เพิ่มหลายครั้งละและเพิ่มแบบเท่าเท่ากันด้วยครับนี่คือเรื่องของการคูณครับส่วนเรื่องของการหารครับนั่นคือเรื่องของการแบ่งแบบเท่าเท่ากันครับ นี่คือหัวใจครับบางคนอาจจะไปท่องว่าแบ่งคือหารทันทีไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นแบ่งแบบไหนนะครับแบ่งแบบเท่าๆกันหรือแบ่งเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจหลักๆเลยครับให้น้องทำความเข้าใจ4อันนี้ดีๆครับรับรองว่าตีโจทย์ได้นะฮะส่วนโจทย์นะครับเดี๋ยวจะแจกให้นะครับสามารถคอมเมนต์ขอกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจกให้แน่นอนครับ